สวัสดีครับ เรามาพบกันอีกแล้วนะครับ กับหมากฮอสไทยไก่เก้าฟ้านะครับ วันนี้เราก็อยู่ในแอปหมากฮอสขั้นเทพออนไลน์นะครับมาเจอกับผู้เล่นครับที่มีเรตติ้ง หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง นะครับ ครับ อย่างนี้นะครับ ไก่เก้าฟ้าก็เดินขึ้นไปเลยนะครับ นะครับ ขึ้นหัวไปครับ ยี่สิบห้าครับ ยี่สิบสองครับ ยี่สิบสามครับ มือเล่นระดับระดับม.ปลายนะครับ หนึ่งสี่เจ็ดสองนะครับ ขึ้นไปครับไปสิบเก้าครับ เป็นมาตรฐานนะครับ สมัยก่อนรูปหมากนะครับ หมากกงหมากกลอะไรจะจำได้แม่นนะครับตาใครเดินเอ่ย เอาตาผมเดินนะครับ จังหวะนี้นะครับก็ ไปครับเดินยี่สิบหกไปครับ ก่อนจำล็อกได้นะครับเดี๋ยวนี้จำไม่ได้นะครับเพราะว่าไม่ได้นานๆครับ ยี่สิบกว่าปีนะครับ ตำแหน่งนี้นะครับก็ ไปครับ จะโดนล่มหรือเปล่าไม่รู้นะครับเนี่ย เดินยี่สิบห้าครับ เล่นกับหมากเรตติ้งสูงๆนะครับ นะครับไก่เก้าฟ้าก็ เรตติ้งของไก่เก้าฟ้าตอนนี้ก็หนึ่งสี่นะครับ หนึ่งสี่เก้าสี่นะครับจังหวะนี้ต่อไปครับ ต่อไปที่ตาสิบห้านะครับ ตาต่อไปก็เป็นตาหมากหงายเดินครับ หมากหงายเดินตำแหน่งนี้นะครับ เราน่าจะเดิน เดินยี่สิบเอ็ดครับ เสร็จแล้วก็เดินยี่สิบสามนะครับ ก็หมากหงายก็น่าจะติดล็อกนะครับ หมากหงายจะต่อสิบเจ็ดหรือเปล่าครับสิบสามมาสิบเจ็ด มาตำแหน่งนี้นะครับ ตำแหน่งนี้เดินยี่สิบแปดได้ไหมครับ เดินยี่สิบแปดนะครับ แทรกกันมาในตำแหน่งนี้นะครับ อืม ไก่กาฟ้าก็น่าจะเดินสิบสองแล้วครับ เดินสิบสองนะครับ เข้ามุมนะครับ ตาต่อไปก็น่าจะเดินนะครับ ยี่สิบเอ็ดครับ ไปสิบเจ็ดนะครับ นะครับ ก็หมากหงายก็หมดตาเดินครับ ถ้าปล่อยตาเดินก็ต้องเดินปล่อยเข้าฮอตนะครับ ครับ ให้กินฟรีหนึ่งตัวนะครับ ไปครับ แล้วเข้ากินคืนเรานะครับ กินคืนเราก็วิ่งเข้าฮอตนะครับ เข้าไปทางซ้ายมือนะครับ จังหวะต่อไปผมก็จะกินสองนะครับ ไปครับ อ่าให้กินฟรีตัวหนึ่งครับ เดินผิดหรือเปล่าเนี่ย ครับ ก็ไปครับ ตัวจะเท่ากันนะเนี่ย นะครับ ก็ไก่กาฟ้าก็กินนะครับ หนึ่งนะครับ สองนะครับ สามนะครับ ยังเหลืออีกตัวนะครับ สี่ครับ อ่า มีตัวมากกว่านะครับ เข้ากินเราเลยนะครับ อืม หนีไหมครับ หนีนะครับ ไปต่อครับ อ่าข้าวฮอตครับ ข้าวฮอตเรานะครับ ต่อไปครับ ไปครับ เข้าฮอตแล้วครับนะครับ ตำแหน่งต่อไปก็ ยกฮอตมานะครับ ยกฮอตมาตาไหนดีนะครับอ่ะไปตาที่เก้าดีกว่านะครับ ให้กินเลยนะครับก็กินนะครับ แผ่นที่หนึ่งก็ชนะไปนะครับแบบสวยงามนะครับ เรามาเจอกันแผ่นที่สองนะครับแผ่นที่สอง เขาเป็นฝ่ายเดินก่อนนะครับไปครับ ขึ้นมานะครับ จัดข้างทิ้งไปนะครับ ก็ตำแหน่งนี้ก็ ขึ้นไปครับ ผมเปิดหมากเป็นรองนะครับหมากง่ายนะครับ เปิดหมากตำแหน่งนี้จะค่อนข้างจะเป็นรองนะครับ ขึ้นไปให้โยนกินสองไปเลยครับนะครับ ขึ้นสามเหลี่ยมมาแล้วครับ ไปครับ เดินไปสิบครับ จะต่อสิบหกแน่นะครับ ดูทรงนะครับ ก็ต้องกินนะครับ โดนไฟบังคับนะครับ ตัวนี้ครับกินครับ โดนกินสองนะครับ โดนกินสองนั้นเราเดินยี่สิบสี่นะครับ ไปกันไว้ก่อนครับเผื่อที่เข้าฮอตนะครับ จะโดนทิ้งล่มหรือเปล่าเนี่ย นะครับ จะเดินมาตาที่ยี่สิบห้านะครับ มีตำแหน่งทิ้งล่มนะครับ ไก่เก้าฟ้าก็เริ่มโดนนะครับหลังๆมาเริ่มโดนบ่อยๆก็เริ่มเริ่มจะพอจะรู้นะครับนะครับ เดินไปสิบห้าก่อนครับ ไม่ต้องรีบร้อนนะครับ ตอนนี้มีตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าตัวเท่ากันนะครับ ก็ต่อไปเดินอะไรดีครับ ครับ ไปครับ ไปยี่สิบแปดเลยครับ ไปยี่สิบแปดอืมเมื่อกี้เขาเราไปยี่สิบแปดนี่เขาเขาโดนสามสองได้นะ เขาโดนยี่ยี่ยี่สิบสองได้ยี่สิบสองหรือยี่สิบสามครับตามองไม่ชัดนะครับ ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองนะครับ แล้วเขามากักเราตรงนี้นะครับ ไปครับเข้าครับ ตำแหน่งนี้นะครับก็ ไปครับ กักไปเลยครับ อืม ไล่กินกินสอง ให้เขากินก่อนครับ กินไปก่อนครับ ขอเสมอได้ก็พอแล้วครับ จังหวะนี้ก็ไล่กินฟรีก่อนหนึ่งตัวนะครับ อ้าวจริงๆเรายุบไม่ต้องไล่จริงๆต้องโยนเลยนะครับ อือหือไก่เก้าฟ้านะครับ จริงๆจักๆนะครับ จริงๆโยนโยนโยนไปเลยก็ได้นะครับเขาเส้นเลยนะครับเห็นไหมครับ นะครับ เขาเส้นเลยเราก็จะเข้าวัดได้ไหมเนี่ย นะครับ เราก็เส้นมั่งเลยไหม เส้นมั่งครับ <laughs> ต่างคนต่างเส้นนะครับ นะครับ แล้วก็โยนสองขึ้นไปนะครับ ต่างคนต่างเส้นนะครับ กินนะครับ เขากินนะครับไปครับ เราไปฮอตดีกว่านะครับ จริงๆแล้วน่าจะเสมอนะเมื่อกี้ เผลอๆแพ้ด้วยนะครับก็ก็เดิน <coughs> เดินมาตาที่ยี่สิบหกกักไว้ก่อนนะครับ <coughs> เราก็เข้าฮอตเขาก็เข้ากินฟรี นะครับ <coughs> ก็ น่าจะต้องเข้าฮอตก่อนนะครับ เข้าฮอตก่อน เข้าฮอตก่อนได้เปรียบครับ นะครับ <coughs> เดินมาในตำแหน่งนี้นะครับ ตำแหน่งนี้เราน่าจะเดินไปยี่สิบหกครับ แต่ยี่สิบหก เราจะขังฮอตนะครับอ่า เข้าฮอตขังฮอตนะครับ เขาฆ่านะครับก็ แผ่นนี้นะครับ ก็ชนะนักเรียนม.ปลายไปนะครับ ครับหนึ่งสี่เจ็ดสองนะครับ พบกันใหม่นะครับคลิปหน้านะครับหมากฮอตไทยไก่ก้าวฟ้านะครับฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะครับอีกหนึ่งท่านนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ ไก่ก้าวฟ้าก็ชนะไปนะครับ